ถ้าพูดถึงวัดที่มีรูปแบบการปฏิบัติที่ถูกต้องตามกิจวัตรของสงฆ์และมีพุทธศาสนิกชนไปทำบุญกันมากมาย ในเขตคลองสามวาคงไม่มีใครไม่รู้จักวัดสุทธิสะอาด แขวงสามวาตะวันออก เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานครโดยมีพระครูธำรงวงศ์วิสุทธิ์หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าพระอาจารย์ป้อมเป็นเจ้าอาวาสวัดสุทธิสะอาด จุดเด่นของที่นี่คือมีพระพุทธรัตนมหามุนีศรีสามวาประชานาถ ใครผ่านต้องทึ่ง ภายในวัดยังมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ให้คนได้กราบไหว้บูชาเช่น หลวงพ่อวัดไร่ขิง หลวงพ่อพระพุทธโสธร หลวงพ่อวัดบ้านแหลม และอีกหลายองค์ มาที่นี่ไหว้ครบไม่ต้องไปที่อื่นและในวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็มีพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปหลวงพ่อโตสามองค์ ตอนเช้า เจ็ดนาฬิกา มีการตักบาตรข้าวสุก แปดนาฬิกาสามสิบนาทีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีกรวดน้ำอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเก้านาที ก็มีพิธีเททองหล่อหลวงพ่อโตสามองค์ องค์แรกหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงวรวิหาร มีคุณแม่บุญเสริมโกศลสมบัติ คุณสุมารีโกศลสมบัติ คุณนวลสมรโกศลสมบัติ องค์ที่สองหลวงพ่อโตวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร โดยคุณวิภารัตน์ทิพย์ทอง ภรรยาคุณไพฑูรย์พุ่มรัตน์ อุทิศให้คุณไพฑูรย์พุ่มรัตน์ หรือเรียกกันว่าคุณโรเบิร์ตสายควัน องค์ที่สามหลวงพ่อโตวัดชัยโยวรวิหาร หรือเรียกกันว่าวัดเกตชัยโย มีคุณยูริ คุณบอลเชิญยิ้ม คุณถาวร คุณรัตนา อึ้งประภากร และครอบครัว ร่วมหล่อในครั้งนี้ และยังมีผู้ร่วมบุญอีกหลายท่าน เช่นคุณกรอกเชิญยิ้ม ตลกชื่อดัง รายนามประธานฝ่ายสงฆ์ที่ร่วมอธิษฐานจิตมีดังนี้ พระราชวิริยาภรณ์ เจ้าคณะเขตคลองสามวา เจ้าอาวาสวัดคณิกาผล แขวงป้อมปราบ เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร พระครูอาทรปทุมกิจ เจ้าคณะแขวงคลองสามวา เจ้าอาวาสวัดบัวแก้วสัทธาธรรม แขวงคลองทรายดิน เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานครพระภาวนาวิสุทธิโสพล เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม เจ้าวาดวัดประดู่พระอารามหลวง ตำบลวัดประดู่ อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม พระอาจารย์เดช ฐานวโร วัดโพนาคราชบำรุง ตำบลนายายอาม อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี งานจึงสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดี สร้างความอิ่มบุญอิ่มธรรมกันทั่วหน้า สนใจร่วมบุญโทร ศูนย์ แปด หก สาม แปด ศูนย์ ห้า สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด ห้า หก หรือจะทำบุญผ่านบัญชีธนาคารออมสินชื่อบัญชีวัดสุทธิสะอาดสร้างพระพุทธรูปเลขที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ห้า สี่ มาสวดมนต์ข้ามปีกัน สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาหล่อพระไพรีพินาศแล้วมาทำบุญกันเยอะๆ